ถัดไปนะคะเราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานของ Space Air F0 กันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เริ่มต้นเลยแล้วกันนะคะ ตั้งแต่เราแกะกล่องจากตัวเครื่องมาเลยนะคะ เมื่อเราได้รับกล่องแบบนี้มานะคะ แล้วก็เปิดออกดูนะคะ สิ่งที่เราจะพบนะคะ ในนี้เนี่ยจะมีอุปกรณ์ทั้งหมด 4 อย่างด้วยกันนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นคู่มือการใช้งานนะคะ ซึ่งจะมีทั้ง 2 ภาษาเลยนะคะ ก็คือภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ นี่จะเป็นคู่มือภาษาไทยนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะ จะเป็นคู่มือภาษาอังกฤษค่ะ ถัดมานะคะ อย่างที่ 2 เลยก็คือจะเป็นตัวเครื่อง Space Air F0 นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นลักษณะตัวเครื่องแบบนี้นะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ และถัดมานะคะในส่วนที่ 3 ค่ะ ก็จะเป็นสายคล้องคอนะคะ สามารถที่จะมีอุปกรณ์ในการปรับระดับได้นะคะ แล้วก็อย่างที่ 4 ค่ะ จะเป็นสายชาร์จนั่นเองค่ะ 4 อย่างนี้นะคะ จะรวมอยู่ในชุดอุปกรณ์ของตัวเครื่อง Space Air F0 ค่ะ ทีนี้เราจะมาดูวิธีการใช้งานกันนะคะ เมื่อเราได้รับตัวเครื่องมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ดูรูปแบบของการทำงานของตัวเครื่องค่ะ ทางด้านซ้ายมือของตัวเครื่องนะคะ จะเห็นได้ว่าจะเป็นช่องสำหรับเสียบชาร์จไฟนะคะ ซึ่งก็จะเป็นอยู่ในรูปแบบของ Micro USB นะคะ ท่านสามารถที่จะใช้สายตัวนี้เนี่ยที่แถมมาให้กับตัวเครื่องนะคะ เสียบแล้วก็เสียบกับไฟบ้านนะคะ หรือว่าตัว power bank ก็ได้ค่ะ ถัดมานะคะก็จะไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งทางด้านขวาของตัวเครื่องนะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ จะเห็นว่าจะมีสวิตช์นะคะ on off อยู่นะคะ ก็คือจะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนั่นเองนะคะ ดันไปอยู่ที่ฝั่ง on ค่ะ จะเป็นการเปิดเครื่องนะคะ สัญลักษณ์การเปิดเครื่องนั้นก็คือ จะมีรูปไฟนะคะ ขึ้นมาสีเขียวแบบนี้นะคะ ลักษณะแบบนี้คือการเปิดเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ปิดเครื่องก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ทีนี้ถัดมานะคะ กระบวนการการใช้งานของเราก็คือ เราจะคล้องสายที่เราได้มาเนี่ยแหละค่ะ เข้ากับตัวเครื่อง Space Air F0 นะคะ มาดูทีละขั้นตอนเลยนะคะ ขั้นแรกนะคะ เขาจะมีเป็นสายเชือกขนาดเล็กนะคะ เพื่อที่จะสอดคล้องเข้าไปกับตรงหัวคล้องตรงนี้นะคะ วิธีการแล้วก็สอดหัวตรงนี้นะคะ สอดเชือกอันนี้เข้าไปได้เลยค่ะ โอเค เมื่อสอดเชือกเข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะทำการคล้องนะคะ ซึ่งวิธีที่ง่ายกว่า แล้วก็จะบีบตัวนี้ออกมานิดนึงนะคะ หลังจากนั้นค่ะก็จะใส่สายคล้องเข้าไป ใส่สายคล้องเข้าไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็ปลดล็อกนะคะ นี่เท่านี้เองนะคะ ก็สามารถที่จะคล้องได้แล้วนะคะ เคล็ดลับเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าอย่างบางท่านเนี่ยที่คล้องแบบนี้จะเห็นได้ว่าบางทีแล้วตัวเครื่องอาจจะสามารถที่จะพลิกไปมาได้ง่ายหน่อย ดังนั้นเนี่ยเพื่อที่จะทำให้ตัวเครื่องเขาเนี่ยแน่นอยู่กับที่อยู่ตลอดนะคะ เวลาที่เราแขวนอยู่ที่คอเนี่ยก็จะแนะนำนะคะว่าเราสามารถเนี่ยที่จะปรับรูปแบบสายออกมาเนี่ยให้ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะคะ โดยการที่เราจะล็อกตัวสายตัวนี้ค่ะเนี่ยสายตัวสีน้ำเงินเนี้ยนะคะ ไว้กับตัวหนีบด้านหลังนะคะ แล้วก็ค่อยทำการแขวนตัวนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่า เครื่องเขาก็จะไม่แกว่งไปแกว่งมาแล้วนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ทีนี้ถัดมานะคะ คู่มือเพิ่มเติมค่ะที่แนะนำก็คือว่าสำหรับบางท่านนะคะที่ไม่สะดวกในการที่เราจะแขวนหรือคล้องคอตลอดเวลานะคะ ท่านก็สามารถที่จะเลือกใช้วิธีการนะคะ โดยการหนีบไว้นะคะที่กระเป๋าบริเวณกระเป๋าของคุณสุภาพบุรุษนะคะ ก็สามารถที่จะเหน็บไว้ที่กระเป๋าของตนเองก็ได้นะคะ โดยใช้ตัวหนีบตัวนี้นะคะ หรือแม้กระทั่งบางครั้งค่ะ ที่เรานั่งทำงานอยู่หน้าโต๊ะทำงานนะคะ หน้าโต๊ะคอมพิวเตอร์ เราก็สามารถที่จะใช้วิธีการนะคะ ในการถอดแล้วก็แขวนตั้งโต๊ะไว้ได้นะคะ แล้วก็ใช้ตัวนี้แหละค่ะ เขาจะมีขาตั้งนะคะ ที่สามารถที่จะตั้งไว้นะคะ กับบนโต๊ะได้เลยนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะแขวนคล้องคอได้นะคะ ก็จะแนะนำค่ะ ให้เราใช้วิธีการแขวนคล้องคอเนี่ยเป็นวิธีการที่ดีที่สุดนะคะ เพราะว่าการทำงานของตัวไอออนของตัว Space Air F0 เนี่ยสามารถที่ทำงานได้ดีที่สุดในรูปแบบระบบของแนวดิ่งนะคะ หรือว่าเป็นรูปแบบที่ตรงกับแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเองค่ะ เท่านี้เองนะคะ ก็จะเป็นรูปแบบของการใช้เครื่อง ทีนี้ถัดมาจะสอนวิธีการชาร์จตัวเครื่องนี้นะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ ถอดสายตัวสายชาร์จอันนี้ออกมานะคะ เอาสาย micro USB ค่ะเสียบเข้านะคะ ไปกับช่องที่อยู่ติดกับตัวเครื่องทางด้านฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะคะ ถัดจากนั้นนะคะจะใช้สายข้างหนึ่งเนี่ยก็สามารถที่จะหาปลั๊กนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวปลั๊กของโทรศัพท์มือถือนะคะ หรือว่า power bank ก็สามารถที่จะเสียบชาร์จได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็เสียบชาร์จไปกับไฟบ้านได้เลยนะคะ ทีนี้เนี่ยเวลาที่เราเสียบชาร์จนะคะ จะสามารถสังเกตได้ว่าบริเวณทางด้านขวามือของตัวเครื่องนะคะ จะมีไฟสีแดงๆขึ้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวโชว์ว่าเรากำลังทำการชาร์จไฟอยู่นะคะ หากไฟกำลังชาร์จอยู่จะขึ้นสีแดงนะคะ และเมื่อไฟเต็มเสร็จเรียบร้อยค่ะ ตัวไฟสีแดงนี้จะดับลงค่ะ ข้อแนะนำเพิ่มเติมนะคะสำหรับวิธีการใช้งานที่ถูกต้องของเครื่อง Space Air F0 ค่ะ นั่นก็คือว่าเครื่องใช้งานตัวนี้นะคะเขาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะที่มีการใช้ไฟในตัวเครื่องนะคะ ดังนั้นให้เรานะคะหลีกเลี่ยงจากความชื้นต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเวลาที่เรารับประทานอาหารนะคะ หรือเวลามีเหงื่อเนี่ยให้เราคอยดูแลสังเกตด้วยนะคะ อย่าให้มีความชื้นซึมเข้าไปในตัวเครื่องนี้นะคะ รวมแม้กระทั่งเวลาที่เจอฝนนะคะ หรือว่าอยู่ในพื้นที่ที่เปียกเนี่ยเราอาจจะถอดอันนี้ออกมาเก็บอยู่ในพื้นที่ที่แห้งนะคะ อาจจะเก็บไว้ในกระเป๋าของเราก่อนก็ได้นะคะ แล้วหลังจากนั้นค่อยเอากลับเข้ามาใส่คล้องคอมาอีกรอบนึงค่ะ เท่านี้เองนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการใช้งานของเครื่อง Space Air F0 นะคะ ถัดจากนี้ไปนะคะ เราจะมาทดสอบปริมาณของไอออนนะคะของตัวเครื่อง Space Air F0 ค่ะ เริ่มต้นนะคะ จากการเปิดตัวเครื่องวัดนะคะ โดยที่เปิดปริมาณสูงสุดเลยนะคะ อยู่ที่ 19.99 คูณ 10 ยกกำลัง 6 ค่ะ ก็คือ 19 ล้านไอออนนะคะ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นดูกันว่าตัวเครื่องนี้นะคะ ที่บอกไปว่าสามารถทำไอออนได้มากถึง 20 ล้านไอออนเนี่ย สามารถที่จะดูได้ยังไงบ้างนะคะ ตัวเลขตอนนี้ขึ้นออกมาแล้วนะคะ อยู่ที่ 19 18 เนี่ย 19.9 นะคะ ถ้าเกิดขึ้นมาเป็นสัญลักษณ์-1เมื่อไหร่เนี่ย นั่นแสดงว่าเครื่อง Space Air F0 นะคะ สามารถที่จะทำงานได้มากกว่า 20 ล้านไอออนนั่นเองค่ะ หากท่านนะคะมีข้อมูลตรงไหนต้องการรู้เพิ่มเติม สามารถที่จะเริ่มต้นในการอ่านคู่มือโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งได้นะคะ และหากมีข้อมูลเพิ่มเติมสงสัยตรงไหนก็สามารถที่จะสอบถามเจ้าหน้าที่ของทาง Space Air ได้เลยค่ะ